โทรมาสั่งนะครับ โทรมาสั่งนะครับ ศูนย์เก้าสาม นะครับ หกศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด อะไรสักอย่างนะครับ ที่โทรกันได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สั่งมาทั้งหมด สิบ ใบเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สั่งมาทั้งหมด สิบ ใบนะครับ ใบละ ห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับแบงค์นะครับ สิบ บาทนะครับ อักษรแดงนะครับ นี่นะครับ ส่งแบบนี้เลยนะครับ ใส่กันแบบนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดผนึกนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเพื่อนๆ อ๋อ ลืมบอกนะครับ เพื่อนๆสามารถโทรมาขอเลขที่บัญชีได้นะครับ อ๋อ เน้นปลายทางที่ร้านตี๋เน้นปลายทางค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ แต่เพื่อนๆท่านนี้บอกว่าไม่เอาค่าส่งร้อยหนึ่งเอาค่าส่งห้าเก้านะครับ ก็คือเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกว่าโอนค่าส่งห้าเก้านะครับ ก็อยู่ที่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ พร้อมนำส่งแล้วนะครับ อ่า จากนะครับที่ไหนเอ่ย นครพนมนะครับ จากนครพนมนะครับ สั่งกันเข้ามา สิบ ใบนะครับ ใบละ ห้าสิบ นะครับ สิบ ใบก็คือ ห้าร้อย บาทนะครับ จัดส่งอีก ห้าสิบเก้า แบบโอนนะครับ ถ้าเป็นปลายทางค่าส่งก็ร้อยเดียวนะครับเพื่อนๆ อ่า ตอนนี้ก็คือเสร็จครับ พร้อมเดินทางครับ